ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เอาขอให้ได้สิบเอ็ดวีเด้อ
เราจะบ่ได้ปิ้งเนาะเราจะเฮ็ดแบบผักแล้วก็คั่วแล้วก็ลาบเลย โอ้สุดยอดเลย นี่ อืมอันนี้ก็ต้มน้ำโพนต้มหัวต้มหาง อันนี้ก็เจียวแมงดาแล้วแม่ มาแต่บะ นี่พักเข้าไปยอดกระถินหมากกระถิน
อันต้มมันน้ำโพนมันนี่ แม่บ้านว่าผมแห้งว่าซะ
น้องปลา นี่ก็ให้หน้า นี่ก็เที่ยง บนผักเศร้า แม่บ้านก็กล้วยลูก ลูกชายก็อยากสอนให้จักหน่อย อันนี้เป็นไร่มันของแม่นี่ เพิ่นปลูกมัน นี่ มันก็งามอยู่นะมีตัวงามตัวบ่แล้วแหละ ปลูกก็อยากทีได้จักหน่อย ประมาณสี่สิบห้าสิบเซนนี่แหละ ประมาณสักสี่สิบเซน ระยะห่างก็ได้ อันนี้ก็ เป็นนานผักบัวแม่ฮักกระปลูก ผักบัวแล้วก็ ฮักกระปลูกของบัวเฮงนี่ ก็เริ่มปลูก ยังบ่งาม สีนานพู ยาวไปไกลเติบ นี่ต้นต้น มะม่วง มะม่วง ม่วงใหญ่ๆค่ะม่วง เอ่อ เป็นแบบ ม่วงแอปเปิลเข้าใจปะม่วงแอปเปิลไม่ได้ มันจะคือหมากแอปเปิลเนี่ยมันเป็นแกนแดงๆหน่วยมนๆ กกบักนาวกกขี้หูด หมากหล่นแหละ นกกระทาคันอยู่ทางผู้ จักกะจาดจาดจาดอยู่ มันสิไข่ในส่งนี่งามแน่ส่ง บ่ตายส่งนี่งาม ถือว่างามแล้วซ้ำนี่ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเด้ เป็นธรรมชาติเลยปลูกป่าเลย แถวขั้นนี่ก็เคยปลูกมะลำไยได้แล้วต้นมะลำไย จะมาลักขวดเอาเบิดแถวนี้ ถ้าก็ปลูกได้ถ้าปลูกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ป้าย ลักขวดไป จักไปเผื่อยัง เป็นจังไดแห้งลักเอาไปปลูกบ่รู้ว่าไปขายบุเบี้ยมันก็ได้ นี่ยังเหลือแต่สองต้นนี่แหละ ต้นนี้ กับต้นนี้ ลำไยพันธุ์ มาแต่ไทย บัดนี้ บ่าวอาทิตย์ก็สิมาปลูกต้นกล้วยเด้ กล้วยเขาได้คนมา งอนไว้เอาลูกหลากแถวนี่แหละ นี่ปลูกชนีแล้วนี่ ใส่ขั้นแล้วตามแถวนี่แหละ ปลูกห่างกว่า ปีกายอะไรยังน้อย พอเขาได้บทเรียนเลย เขาปลูกห่างกว่าเก่าจะน้อย กล้วยอันนี้ให้หน้าเอาขี้แกบมาใส่ โอ้ดินแข็งขนาดเลย โอ้ฝนมาแล้ว สิปลูกก็ เอาหุ่นขี้งัวห้องพื้น จักหน่อย นะ พอได้เป็นฝุ่นอ้อย นี่ เอาเบิดเลย ไปจักหน่อยแล้ว แล้วเราก็เอาน้ำหดจักหน่อย นี่ อืม ให้ไม่ท่วมชุ่มชื้นจักหน่อย หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เอาขอให้ได้สิบเอ็ดวีเด้อ ผมเลย นกเป็นคนลือคนสาบ โอ้ยเรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ย แล้วหมดแล้วบัดนี้ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดปลูกเอาเจ็ด เจ็ดเงา พ่อก่อนมื้อนี้ บ่ไหวฝนตกผ่าห้อง กล้วยเฮาปลูกห่างได้ได้เพราะว่า เฮามีบทเรียนแต่ต้นนั้นเด้มันถี่เห็นบ่ อันนี้ฮะ สองห้ายังจะบ่เห็นความถี่ <laughs> อันนี้ห่างๆไว้เลยนี่นี่ห่างๆครับตัวนี้ฮะตัวนี้ <laughs> เรียบร้อยบัดนี้ แม่บ้านกับลูกจะได้ดี ว่ากอมกันนอนอย่านอนน้ำกันบ่จะได้นอนบ่ช่องบ่จะได้ อย่านอนบ่ช่อง นี่ปลูกที่เนี่ยเห็นบ่ต้นมองทั้งกลางนี่บ่อยากขึ้นนี่ ทั้งขอขึ้นบ่เลยเด้ ทั้งกลางเริ่มบ่อยากขึ้นปานใดนี่ หานา นี่คือกันนี่ มันห่มบ่อยากขึ้นนี่ เริ่มหิวแล้วบัดนี้ ฝนตกแห้งๆเลยจังสิพาทุกคนไปลัดป่านะ อยู่นี่มีมองให้ลัดป่านะอยู่อยู่หน้าของพี่น้องเขาเลยแหละ ไอ้ฝนตกแห้งๆก่อน หนาวเด้ แข่งคนมาเอายาน นะ ได้ไปเห็ดเมนูบางอีกแล้วทุกคนเลย วันเสาร์กินบางเลย เพราะว่าเขาได้มาสามตัวเด้ เนื้อมากตัวเดียว อีกสองตัวเขา เห็ดกินหมูเสาร์นี่ ยังก็จะตู้ผ้าห่ม หนาวบ่แม่ <laughs> โอ้บรรยากาศดีขนาดเนาะ เหมาะสมแก่การนอนเวียนเนี่ยนี่ ผมว่าสิไปลัดป้ากับบ่ได้ลัดดอกฝนตกพอๆกระเถิน
ไปขางอยู่ลุม
หัวมันนี่เขาจะไปตบ เขาจะบ่ได้ปิ้งเนาะเขาจะเฮ็ดแบบผักแล้วก็ขัวแล้วก็ลาบเลย ในนี้มี อ่า มีหัว มีหัวกับ ใส่กระพุ้งแล้วก็ตับ กระหาง เขาจะต้ม ต้มน้ำโพนว่าง่ายๆนะ เอาสดน้ำขมๆเลย <laughs> โอ้ คักอันนี้ สุดยอด อันนี้เป็น หม้อ หัว ที่เขาผักลาบนะ ที่เขาผักไว้ลาบ โอ้ยหลายคนอ่ะ เล็กหน่อย โอ้สุดยอดเลย นี่ ยอด แม่ชิมชิมบอกอยู่ไหม ชิมชิมบอกอยู่
ใส่ทางไหน
เข้าใจแล้ว อ้าวให้ให้ยังเลยลูก ใหญ่นะกระสอเนาะ
จางเลย
เอาไปจ้างกันหน่อยบ่ เอายังไง
ป้าเนาะ
ปลาเนาะ ทำอะไร แม่ลูกที่เขาบ่เลย ฮะ ตัวยาบ่ที่เขา ฮะ มาทุกคนมากินข้าวน้ำกันบัดนี้ เมนูเฮา นี่ ลาบบางหรือว่า
คน
พ่นก็ได้ไปมันอยากสิขายกันเนาะ อืมอันนี้ก็ต้มน้ำโพนต้มหัวต้มหาง อันนี้ก็เจียวแมงดาแล้วแม่
อืม
มาแต่บะ นี่พักเข้าไปยอดกระถินหมากกระถิน ผักโอ้ยเยอะแยะเลยมามากินข้าวน้ำกันบัดนี้ อืม กินก่อนเจ็ดบาท แซ่บๆเฮ็ดเองกับมือเลย หาเองเฮ็ดเองแซ่บสุด อืม
ได้ตั้งแต่
เออได้แล้ว
ความคุ้ม
เป็นอะไร ผมบ่เนี่ยฮะโอ้ย โอ้คนนี้เสีย
ความสามซ้ำแล้ว
อันต้มมันน้ำโพนมันนี่ แม่บ้านวะผมแห้งเลยครับ น่าเอาโพนเอากี่เอาตับ เอายางใส่เบิดเนี่ยหัว หางก็ใส่ เอาบ่ แอมแอม
อ้าว ให้หนังก็ตาตรง
นี่เรื่องก็ทำบุเพชรเนาะ ลูกโดด
อืม
ผมได้เอาแจมดาเลย
อืม อืมแล้ว
แล้ว นี่ยัง นี่ยังอ่ะ
อย่างอ่ะ ว่าว่าเอาหมอ
แล้วเรียบร้อยแล้วบัดเก็บแล้วแม่บ้านเก็บ
แสบแห้ง
เรียบเรียบร้อยแล้ววะ
แสบแห้งขาวบ่ติดหนึ่ง
เขาเบิดเลยโอ้ ปลาหน่อยได้ไปจะได้ลูก ขับไปใส่ไปใส่ น้องกีตาร์
มันจะผ่ามาละหน่อยเสือ
หนาวแห้งบ่ หนาวบ่ลูกลูกหนาววะ หนาวหนาวอืม น้องกีตาร์ ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ยิ้มหวานโอ้ยิ้มหวานบ่เนี่ยนะ โอ้ยิ้มหวานเลยบ่เนี่ยนะ โอ้บ่หวานเลยแนวนี้ฮะ
ร้อน
เออ
หวานเนี่ยหวาน น้ำบานบ่
ล้างถ้วยล้างบวงโอ้ยตกเลยลูก เป็นอะไรแม่
วะ
เป็นอะไร
นั่งพักผ่อนแล้วแบบ
รสชาติเป็นอะไร
เออกระแสอยู่แล้วชอบ
ก็แซ่บอยู่เนาะ
เออ
เออเออ
ไปกินแล้ว
สำหรับมื้อนี้ก็โอ้คักหลายทุกคนเลยมาเฮ็ดเวียกอยู่ไร่อยู่นามาปลูกต้นกล้วย <laughs> แล้วก็มาจอบเบิ่งมัน สวนมันนำที่ได้เบิ่งจักหน่อยถ้าว่าฝนยังตกอยู่ก็สิ ลงไปเก็บหอยอยู่พู้อยู่หน้าพี่น้องพู้นแหละทั้งลุ่มพู้นแหละ นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่ท่านติดตามรับชมมาจนต้นจนจบเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ สำหรับวิดีโอนี้บ่าวอาทิตย์ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี